ต่อมานะครับคราวนี้เมื่อเราส่งสินค้าเรารู้แล้ววิธีการส่งสินค้าเข้าร่วมแล้วผมอยากจะพามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับการขายของบน Lazada นะครับ การที่คุณจะเข้าร่วมแคมเปญเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่า คุณต้องจ่ายค่าอะไรบ้างซึ่งอันเนี้ยจะเป็นบทสรุปนะครับหลักๆก่อนก็คือจะมีเรื่องของค่าธรรมเนียม คงที่ นะครับค่าธรรมเนียมการขาย นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายแฝงนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายตามการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆนะครับโดยสรุปโดยเฉลี่ยเนี่ยแม้เราจะ ไม่ได้เข้าร่วมแคมเปญนะครับเราจะมีเรื่องของการเสียค่าธรรมเนียมต่างๆให้กับ Lazada อยู่แล้วนะครับโดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณนะครับเริ่มต้นเนี่ยประมาณ 7% จนถึง 25% แล้วแต่ว่า เราเข้าร่วมอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูจากตาราง Excel อีกอันหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ผมเพิ่งสอนตารางนี้ไปเมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับใครที่ได้ไปแล้วก็ไปลองเล่นกันดูแต่ว่าใครยังไม่ได้กลับมาขอได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่ก็แล้วกันนะครับอันดับแรกมีใครที่อยู่ในไลฟ์นี้แล้วมีราคาสินค้าในใจไหม นะครับมีราคาสินค้าในใจไหมแล้วก็ มีต้นทุนเท่าไหร่ส่งฟรีหรือเปล่าบอกผมมาหน่อย นะครับเดี๋ยวผมจะลองคีย์ตรงนี้ให้นะครับผมอธิบายตารางนี้ก่อนถ้าไม่มีผมจะยกตัวอย่างเองเลยนะครับแต่ถ้ามีก็จะใช้ตัวนี้อธิบายให้นะครับ ก็ <coughs> อันดับแรกนะครับตารางนี้ใช้งานยังไงก็คือจะมีต้นทุนสินค้านะครับสมมุติว่าต้นทุนสินค้าผมเนี่ย 1,000 บาท นะครับผมขายเท่าไหร่ผมสมมุติผมขายอยู่ 1,500 บาท นะครับนี่กรณีที่ยังไม่ได้เข้าร่วมแคมเปญเลยนะผมให้ดูก่อนนะครับร้านผมเนี่ยเป็นร้านที่ นะครับขายโดย ไม่ส่งฟรี ฟังให้ดีนะขายโดยไม่ส่งฟรีนะครับเมื่อไม่ส่งฟรีปั๊บ ในส่วนของค่าธรรมเนียมการชำระเงินนะครับจะต้องเอาราคาสินค้านะครับคือช่อง 1,500 เนี่ยบวกค่าส่งเราก็ต้องไปดูค่าส่งมาก่อนว่าค่าส่งเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่สมมติค่าส่งอยู่ที่45 บาท นะครับจะต้องเอาราคาสินค้ากับค่าส่งคูณด้วย 3.22% จะต้องเสียเป็นค่าธรรมเนียมต่อมาก็จะมีค่าธรรมเนียมการขายซึ่งล่าสุดเริ่มปรับแล้วนะครับภาพรวมจะอยู่ที่ประมาณ 4.28% และอยู่ที่บางหมวดแฟชั่นจะอยู่ 5.35 แต่ถ้าเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่โทรศัพท์มือถือพวกนี้เนี่ยจะอยู่นมผงอาจจะอยู่ที่ 3% เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับสิ่งที่ ผมโดนนะครับราคา 1,000 ขาย 1,500 นะครับค่าน้ำค่าไฟยังไม่ได้คิดใส่ไหมค่า packaging เท่าไหร่ packaging ค่ากล่องอาจจะ5บาท10 บาทแล้วกันนะครับค่าแรงเรานะครับค่าแรงพนักงานลูกน้องมีไหมมีใส่ไปนะครับแล้วก็เรามีโปรโมชั่นอื่นไหมสมมติไม่มีเลยนะครับถ้าไม่มีเลยนะครับเอาแค่ค่าธรรมเนียมค่าน้ำค่าไฟค่า packaging นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราไม่ได้เข้าร่วมอะไรเลยก็ ต้นทุน 1,000 ขาย 1,500 คุณจะเหลือกำไร374 บาท อันนี้คือเบื้องต้นนะครับสามารถคำนวณได้นะครับแถบสีเขียวคือค่าธรรมเนียมนะครับที่เราจะต้องจ่ายเป็นค่าธรรมเนียมคงที่แถบสีนะครับสีส้มเนี่ยจะเป็นค่าธรรมเนียมตามการใช้งานนะครับเราสามารถใส่ข้อมูลอะไรต่างๆเองได้สีเทาเป็น ค่าใช้จ่ายแฝง นะครับที่ร้านค้าเนี่ยไม่เคยได้คิดเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะเข้าร่วมแคมเปญเขาบอกว่านะครับราคา 1,500 ใช่ไหมเขาบอกให้ผมลด 5% แล้วกันสมมุติราคาตามสูตรคือ 5% คูณ 5% นะครับก็เท่ากับ75เพราะฉะนั้นราคาสินค้าถ้าผมเข้าร่วมแคมเปญ 11.11 สมมุตินะผมจะต้องเสียผมต้องลดเหลือ 1,425 บาทในขณะที่ต้นทุนเท่าเดิม นะครับผมไม่ส่งฟรี นะครับถ้าไม่ส่งฟรีนะครับก็จะเอาราคาส่งมาบวกกับราคาขายแต่ถ้าร้านค้าส่งฟรี นะครับลบออกก็คือเป็นคนจ่ายค่าส่งเองลบออกครับแล้วนะครับค่าขนส่งตรงนี้ครับปึ๊บนี่มาเป็นต้นทุน มี2อย่างนะครับว่าส่งฟรีหรือไม่ส่งฟรีนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อมาครับ สมมุติว่าผมไม่ส่งฟรีนะ ค่าน้ำค่าไฟผมรวมแล้วค่าแพคเกจจิ้งค่าแรงนะครับภาษียังไม่ได้รวมนะภาษีเว้นว่างไว้ก่อนนะครับต่อมา Lazada บอกว่าคุณอยากเข้า Lazada Bonus ไหม Lazada Bonus คือส่วนลด 15% นะครับส่วนลด 15% ส่วนลด 15% แล้วเกิดอะไรขึ้น ปึ๊บสมมุติว่าราคา1425คูณ 15% นะครับก็คือ 15% 213 บาทนะครับแต่ว่า213 บาทเนี่ย Lazada ออกให้ครึ่งหนึ่งนะครับก็เท่ากับ 213.75 นะครับหาร2นะครับก็จะเหลือนะครับผมใส่ไปตรงนี้แล้วกันนะ last bonus นะครับเหลือ 106.875 นะครับ106.9 แล้วกัน นะครับคิดง่ายดี โอเค นะครับถ้าเข้า last bonus จะโดนเท่านี้เข้า cashback ด้วยสมมุติเข้า cashback ด้วย cashback จะโดน 3% นะครับราคาขายคูณ 3.21% นะครับ เข้า99บาทส่งฟรีด้วย นะครับ ถ้าเข้าด้วยนะโดนอีก 5% นะครับ สรุป อ๋อเดี๋ยวนะถ้า cashback เข้าด้วยนะส่วนแคมเปญนี้นะครับก็จะเหลือLazada จะออกให้นะครับ 60% ใช่ไหม213คูณ 60% นะครับก็เท่ากับ 213.75 ลบ 127.8 ล้านจะเหลือออกเอง 85.95 โอเค เนี่ยครับ อันนี้แค่คร่าวๆนะครับแคมเปญลดเหลือ 1,425 โดยไม่ส่งฟรีโดยค่าเทียมการชำระเงิน โดยราคาขายค่าน้ำค่าไฟแพคเกจจิ้งค่าแรงภาษี last bonus cashback ส่งฟรีนี่ยังไม่รวม last coin นะกำไรเหลือไม่ถึง100 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครตั้งราคาแบบว่าเผื่อกำไรไม่เกิน 100% น่ะ จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันยังมีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายอะไรอื่นๆถ้าเกิดเราเข้าร่วม นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะในเรื่องการคิดคำนวณนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายเดี๋ยวใครจะขอไฟล์ช่วงท้ายให้ช่องทางการติดต่อมาเดี๋ยวให้ขอมาใน LINE กับ Facebook ผมนะครับ Facebook
สำหรับเพื่อนๆผู้ขายท่านไหนนะครับอยากจะเรียนรู้การสร้างยอดขายแบบยั่งยืนบน Lazada Shopee นะครับผมและโค้ชโทนี่นะครับผม Certified Trainer Lazada นะครับโค้ชโทนี่ Certified Expert Shopee นะครับเราเปิดสอนนะครับวันที่ 18-19 พฤศจิกายนนะครับ2วัน 4,900 บาทสำหรับ 1 คอร์สนะครับถ้าลงทั้ง 2 คอร์สคือ 2 วันเนี่ย 7,900 บาทนะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของ Lazada เนี่ยยังสามารถที่เข้าดูคอร์สออนไลน์ของผมนะครับได้ฟรีตลอดชีพเลยนะครับสนใจยังไงเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ที่ Line @friendlazada ได้เลยนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ